สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง ชูสคิดดอทคอม
ชูสคิดดอทคอม อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะ
วันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนไปทำ กระปุก ออมเงิน
Wow.
กันนะคะ ก่อนที่จะไปทำอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ไปทำกันเลย อันนี้คือหนูขอเอากล่องดินสอก่อนเนาะ หนูจะเดินไปเอากล่องดินสอนะคะ อันนี้คือห้องหนู คลิปแรกเลยนะเนี่ย รกหน่อยนะ เพราะไม่ได้จัดมานานมาก กล่องนะคะ หากล่องแบบไหนก็ได้ หนูขอเอาเป็นกล่องเล็กเนาะ ก็พอดีพอ ป้าเดี๋ยวเรา วาร์ปไปที่ ตรงนั้นกันเลยนะคะ1 2 3วิววิว ตัวกระวาบมาแล้วนะ ก่อนที่เราจะไปทำ อันนี้ <laughs> ตัวรกมาก เราจะเปิด นี่ถ้าเราทำอย่างเดียวมันก็จะไม่สนุกใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวมาทำกัน ได้แล้ว ดูอันอื่นได้ไหมอ่ะ คือเราชอบดูอัน แบบว่า เดี๋ยวว่าไปที่หนูอันนั้นเสร็จเลยนะ นี่อันนี้เราเปิดพี่อูจูนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วาดมาเร็วค่ะทุกคน เราใช้กล่องพัสดุในการทำเลย เฮ้ยก่อนทำเราเพลงแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปาน
ปานดาราโกพอแล้ว โอเค มาเริ่มทำกันเลย ก่อนจะทำ กระทืบไลค์ให้ด้วยนะคะ มา อันนี้คือเรายังไม่มีใครมาช่วยทำ YouTube กันเลย เราก็มาทำคนเดียว เริ่มแรกนะคะ เราจะตัดเป็นฝูงอะไรอย่างนี้มันจะทำอย่างนี้ หนูไม่มีอะไรเขาเรียก หนูไม่มีไอ้นั่นนะเทปอะ แต่ว่าหนูก็ทำได้ เพราะว่าหนูมีความสามารถ <laughs> หนูจะทำอย่างนี้ก่อนตอน แรก เอาตั้งกล้องตรงนู้นดีกว่านะ เมื่อกี้ว่า กล้องอยู่ใช่ไหม ขอเสียอภัยในการรบกวนด้วย เพราะว่าหนู ไป คือมัน เราจะมา รีวิวอะไรให้ดูนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะตามมาห้องพี่ชายหนูเนี่ย นี่ทุกคนเห็นไหมคะ อุ้ยขออภัยใน
ขออนุญาตทุกคนเมื่อตะกี้นะคะ พอดีมีอะไรที่ไม่สมควรให้เห็น
เห็นอันนั้นด้วย เห็นชัดไหมคะ ขออภัยนะคะ พอดีพี่หนูอันนั้นอะ หนูก็บอกไม่ได้เนาะ นี่เราจะมารีวิวอันนี้กัน โอเคหันออกกล้องนี้ละ จากเมื่อตะกี้นะคะ
พอดีเมื่อกี้วิดีโอหลุดค่ะ
หนูเผลอกด
เนี่ยดูรู้นะว่าอยากดูต่อ เดี๋ยวหนูจะทำคลิป ให้ไวๆเลยครับ
อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคน มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ชูสคิดดัดคอม อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะ บ๊ายบาย